สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม มีดสักเล่ม นะครับ <coughs> เป็นทรง ปลายแหลมนะครับ <coughs> ใบข้าวนะครับ เรียวๆยาวๆนะครับ จากเหล็กแหนบครับ ฝักเป็น PE นะครับ PE เป็นรุ่นที่ ฝักแน่นเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่ามีลูกค้าบอกว่า อยากได้แน่นๆก็มีครับบางคนก็บอกว่ามันแน่นไป <laughs> ผมก็เลยทำค่อนข้างที่จะแน่นครับ ครับกระทัดรัดครับรุ่นนี้ พร้อมกับคลิป หนีบเข็มขัดแบบใหม่ครับ แบบที่เขาเหน็บซองปืนนะครับ ก็คาดเอวได้เลยนะเป็นโลหะนะครับโลหะ แข็งแรงครับทนทานนะครับ <coughs> ก็มาดูข้างในนะครับ แหนบครับ ใบยาว 11 นิ้วครึ่งนะครับ 11 นิ้วครึ่ง <coughs> กว้างนะครับนิ้ว2 หุน นะครับ สัน 5 มิลกกสัน 5 มิลแล้วก็ไล่เรียวปลายนะครับ ไล่เรียวปลาย ด้ามพยุงครับ ฝังหมุดให้ 3 ตัว นะครับ ทำเป็นโค้งงอนกระชับมือครับกระชับมือ น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 ขีด นิดๆนะครับ ถ้ารวมฝักก็น่าจะเป็น ประมาณ 4 ขีด นิดๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับ <coughs> ด้ามก็ ลงแล็ก บางๆนะครับ เพื่อรักษาเนื้อไม้ นะครับ เรามาดูความคมนะครับ <coughs> จะคมขนาดไหนนะครับ คมเฉียบครับ โค้งได้ครับ S ได้ครับ S ได้ครับ บายครับ ได้สบายครับ โอ้ คมก็เฉียบขาดครับ พกง่ายนะครับ น้ำหนักกันเบานะครับ เขาน้ำหนักเบาดีมากนะครับ มาพร้อมกับฝักนะครับ ไม่มีหลุดไม่มีหลวมครับ แน่นติ๊กนะครับ <coughs> สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ผมถนัดดูไลน์ <laughs> ผมจะเข้าบ่อยกว่าเพื่อนนะครับ มันใช้ง่าย <laughs> ครับ 084 264 5977 ครับ 084 264 5977 ครับผม สวัสดีครับ